ขั้นตอนที่หนึ่ง นำเปลือกส้มโอที่ปอกเปลือกแล้วมาหั่นเป็นชิ้นบางๆ ขั้นตอนที่สอง นำเปลือกส้มโอที่หั่นแล้วใส่กะละมัง จากนั้นเติมเกลือป่นลงไป ขั้นตอนที่สาม เติมน้ำอุ่นลงไป คั้นหลายๆน้ำ เพื่อให้ความขมของเปลือกส้มโอหมดไป ขั้นตอนที่สี่ นำเปลือกส้มโอที่คั้นเอาความขมออกจนหมดแล้ว ใส่เครื่องปรุงรส ได้แก่กรดซิตริก สามช้อนโต๊ะ เกลือ หนึ่งช้อนชา และน้ำตาล หกช้อนโต๊ะ หมักทิ้งไว้อย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้เครื่องปรุงรสซึมเข้าเนื้อเปลือกส้มโอ น้ำตาล หกช้อนโต๊ะ กรดซิตริก สามช้อนโต๊ะ เกลือ หนึ่งช้อนชา ขั้นตอนที่ห้า เทเปลือกส้มโอใส่ถาดเกลี่ยให้ทั่วๆ เอาใส่ตู้อบโดยใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เป็นเวลา ยี่สิบ นาที ขั้นตอนที่หก นำเปลือกส้มโอที่อบเสร็จแล้วมาปรุงรส ด้วยน้ำตาลไอซิ่ง ผงบ๊วย หลังจากนั้นนำมาจัดใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ เปลือกส้มโอแปรรูปรสบ๊วย